กัดนะ กัดนะอยู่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 โอ้โหอยู่กระโดดกระโดด ก็สวัสดีนะนะสายตกทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันที่คลองเทพรักษ์นะครับผมคลองลอกใหม่นะครับหมายเทพรักษ์นะครับผมข้างๆซัมเทคนะครับผมนะเขาเรียกกันอย่างนี้นะน่าจะใช่ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมครับ ก็สภาพหมายคลองลอกใหม่นะโซนนี้ก็น่าจะลอกนานแล้วเพราะว่า สองสาม อาทิตย์ก่อนผมมาเห็นมาลอกอ่ะผมเข้ามาเช็คเช็คดูอ่ะปลากัดดีอยู่นะครับผมช่วงนั้นอ่ะอ่า แล้วก็น้ำก็ค่อนข้างจะดีนะตอนนั้นนะอ่าก่อนฝนจะตกหนักอย่างนี้นะครับผมตอนนี้ก็น้ำค่อนข้างดำนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับขอกกับหมายคลองลอกใหม่นะครับผมนะก็จะมีผลงานให้รับชมกันหรือเปล่านะครับผมก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมก็ชมคลิปกันให้สนุกตกปลาให้มีความสุขกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มากับชุด อัลฟานะครับผมนะคันก็จะเป็นมาเจติกหกขีดสิบสองเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าอัลฟาสาย ศูนย์จุดหก ของจีนสายหน้า อ่าสามสิบปอนด์ของ Cast King นะครับนะอ่าพอดีมันพอดียี่สิบปอนด์หมดนะก็จำเป็นต้องใส่สามสิบปอนด์นะครับนะอ่าประมาณนี้เห็นเห็นขึ้นจิบตรงนั้นนะเดี๋ยวขอรีวิวก่อน <laughs> ก็ตะกั่วที่ใช้ก็ สามจุดห้า กรัมนะครับผมพอดีกับไม้ช่อนคลองนะฮะ อ่าปลาไม่ระแวง เป็นตะกั่วที่น้ำหนักพอดีนะครับสำหรับปลาช่อนคลองประมาณนี้อ่า เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็เป็นเจ้าฮันซาเบตนะครับผมนะเนื้อยาง ที พี อี นะครับยืดยืดหยุ่นหยุ่นอย่างนี้เลยนะครับนะเอ่อตะขอก็จะเป็น อ่าของไทยไทยสตรีทเบอร์หนึ่งโอครับผมประมาณนี้ ก็มาเริ่มเซตเบรกเซตหน่วงกันก่อนนะโอ้เหยื่อค่อนข้างมีน้ำหนักนะฮะ อืมประมาณนี้ <coughs> เจิมเลยแล้วกันนี่จิบอุ้ยลงหวนพอดีเลย กะระยะไม่ถูกกะระยะไม่ถูก ตัดแว่นมาใหม่นะ <laughs> ตัดแว่นมาใหม่นะครับผมกะระยะไม่ถูก อืมน้ำเฉื่อยนะน้ำเฉื่อยน้ำไหลไปฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งถนน ไม่เฉื่อยดิค่อนข้างแรงเลยแหละ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าตามตลิ่งโอ้ ลม อืม กอผักตบตามกอผักตบนะเนี่ยตามเสาปักตามกอผักตบอย่างเงี้ยปลาชอบ นอน หมกตัวอยู่ ลองแทงดูฟืบ ลมด้วยอะไรด้วย ช่อนคลองรอกใหม่ อ่า นี่ลงสวยๆลงสวยๆ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฝนตกหนักนะครับผมนะ หาหมายตกยากมากนะครับผมปลาก็ไม่ค่อยจะกินเบ็ดนะครับผมมันจับคู่กันหมดแล้วอ่ะ อืม ลำบากนะครับตกปลาแล้วค่อนข้างจะลำบากนะช่วงนี้ <laughs> ยังไม่มีคลิปจะลงช่องมา สัปดาห์กว่าแล้วนะโอ้ ปรับหน่วงช่วยหน่อย ลอกลอสซิ่งก็ยังไม่มีคลิปจะลงช่องประมาณสัปดาห์ น่าจะสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ มันหาปลาไม่ได้เลยนะครับผม เออ น้ำมันเยอะปลาไม่อยู่ตามคลองหลักแล้ว ปลาขึ้นหลอดจับคู่วางไข่หมดแล้วนะครับนะช่วงนี้ ลำบากลำบากครับผม ล่าปลาช่อนช่วงนี้ ใครเจอปัญหาบ้างเหมือนผมบ้างนะ มารีวิวรับทราบกันหน่อยครับผม ก็หมายลักษณะนี้ก็ตีไม่ยากครับตีแปะตะลิ่ง จะยากตรงที่มันมีลมนี่แหละ เดี๋ยวผมจะขยี้ขยี้หน่อยนะจุดนี้ ผมว่าน่าจะมีตัวหมก อยู่นี่แหละ ต้องขยี้หน่อย เราไม่รู้ปลาด้วยนะเราไม่รู้พฤติกรรมปลาคลองนี้ด้วยนะเรามาใหม่ด้วย ต้องลองขยี้ขยี้หน่อยนึง ฟืบ ก็ มาพูดถึงเรื่องรอกอัลฟาตัวนี้นะครับผมนะก็ใช้งานมาตลอดไม่เคยรีวิวหมดเลย <laughs> ก็ มันเป็น รอกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ครอบคลุมนะครับผม มันคุ้มค่าครอบคลุม สำหรับใครที่จะอัพรุ่นนะพอมีตังนิดนึงหน่อยอ่ะ มีงบนิดหน่อยอ่ะพอมีงบ กลางๆอย่างเงี้ย สามารถเล่นได้เลย คือมันไปได้หมดอ่ะ เล่นเหยื่อหนักได้ อืมเหยื่อกลางได้ เหยื่อเบาแต่งซิ่งตีเหยื่อเบาก็จบนะ คือมันสามารถจบได้ในตัวเดียวอ่ะ จะไปอัดชะโดก็ได้นะผมเห็นนั้นนะเออ ช่องเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่ง ก็เอาไปอัดชะโดก็ได้นะเออตัวนั้นอ่ะ ถือว่าครอบคลุมอะฮะ เหยื่อ กลางได้ หนัก พอได้ เหยื่อเบาพอได้ถ้าอยากให้ซิ่งก็จัดแต่งซิ่งตีเหยื่อเบา คือมันจบ ตัวเนี้ยคือมันจบนะ ซื้อรอกมาปุ๊บ ถ้าจะเอามาเดิน street อย่างผมนี่ก็ จัด spool ตื้นหน่อย อืมลูกปืนเดิมก็ได้ไม่ต้องเป็นลูกปืนแต่งก็ได้ก็ตีสนุก ถ้าอยากให้ซิ่งๆหน่อยก็ จัด ลูกปืนซิ่งสัก คู่หนึ่ง ก็คู่ละเจ็ดร้อยอย่างเงี้ย ลูกปืนซิ่ง มันจะเงียบนะ <laughs> ลูกปืนแพงๆอ่ะมันจะเงียบ มันจะไม่ดังเหมือน อ่าพวกเซรามิกตัวใหญ่ๆตัวนี้เป็น micro spool นะเอ้ยไม่ใช่ดิไมโครเซรามิก เล็กๆเม็ดเล็กๆ ประมาณนี้ครับผม คือมันเป็นรอกที่คุ้มค่านะครอบคลุม ใช้ได้ทุกสถานการณ์ ข้างในผมขับผ่านมา ลอก เข้าไปลึกแล้วนะ ขับผ่านมาจากฝั่งนู้น ประมาณนี้แหละ วิ ลงไปโดนอะไรเลยวะนั่น เอ้า อ๋อว่าแล้ว สายมันเฉือนเมื่อกี้เนี่ยพี่เกียรติแก้ สายมันเฉือนปมไว้อะ เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่ง ขาดโง่ๆเลย อุ้ย โอ้โห ดูดิ ดูดิฮะ ตีไม่กินนะ โอ้โหมันขึ้นกัดลูกปลา กล้องเห็นไหมโอ้โหน้ำม้วนเลยอะ น้ำม้วนเลยนะต้องตีย้ำๆหน่อยนะ น้ำดำเหยื่อดำ ตัวใหญ่นะเนี่ย กัดไหม กัดไหม น้ำดำเหยื่อดำ คือมันมีปลานะหมายคลองรอบใหม่ผมสังเกตแล้ว น้าไปไหน อ๋อ ทางมันตันเหรอตรงนี้ เอ๊ะทำไมมันไม่กินวะ กัดน้ำม้วนเลย ปึ๊กปึ๊ก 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 ไม่เอานะ อืม ไซโลแน่ ตาเหลือบไปเห็นพอดีเลยเมื่อกี้นี้ โหย้ำขนาดนี้ ไป หมายสุดท้ายไม่เอาปล่อยมัน โหกัดอย่างนี้นะ โถ่ ปลามันมี แต่มันไม่กิน คลองลอกใหม่มันเป็นอะไรไม่เข้าใจเลย หลายคลองแล้วที่ไปมาอุ้ยเฮ้ยเอาแล้วนะเอาแล้วขยับขยับขยับอุ้ย เฮ้ยอะไรวะนั่น ขยับแล้วนะ ย้ำอีกไม้นี่แหละ ไม้นี่แหละ เงียบ <laughs> อะไรอ่ะ เหยื่อลงอย่างเนียนเลยนะ ไม่ หรือว่ามีคนมาตีก่อนเราเมื่อเช้าเนี่ย อ๋อใช่ เมื่อเช้าฝนตกนี่ ไม่น่าจะมีคนมาก่อนเราหรอกมั้งนะ ปึ๊ก แหม โอ้โหหมายลับนะฮะตามปากท่อมีตัวเหี้ยนอนทุกตัวเลยนะครับผมนะ นะ มีตัวเหี้ยใหญ่นะครับนะ นะมาดูเหลี่ยมเสาไฟเราดีกว่า โอ๊ย ฟิปไม่ได้นะฟิปไม่ได้ แต่ถ้าฟิปอย่างนี้ได้อยู่ ลักษณะไม้ลอกนี่ต้องพยายามย้ำหน่อยนะ ถึงมันมันจะถึงมันโล่งก็จริงนะ แต่ปลามันระแวงอ่ะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ จากที่สังเกตตกหมายลอกมานะประมาณนี้แหละ กัดนะ กัดนะอยู่อยู่ กัดนะอยู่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 โอ้โหอยู่กระโดดกระโดดกระโดด มามาจะไปไหนหนู เย้ วู้ตัวแรกมาแล้วนะ หุ้ยหุ้ยดินโดนอาฟิล นะ ผูกสายอยู่นะถ้าฟิลสายขาด หุยตัวสวยเลยเอา มาเห่าเหรอ ตัวสวยเลยนะปลา ย้ำหลายไม้เหมือนกันนะครับผมปลาแถวนี้นะจากที่สังเกตดูนะ เนี่ย โอ้โห โอ้โหตัวสวยเลย ไซส์กำลังดีนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะโอ้โห นี่ครับผม นี่ฮะ โอ้โหไซส์ดีเลยไซส์ดีเลยกัดปุ๊บกระโดดผมนึกว่ามันจะคายแล้วนะเออโชคดีนะมันยังไม่คายนะยังอยู่นะก็เนี่ย เต็มคอนะไม่ต้องส่งนานดูอาการปลาแล้วปลาค่อนข้างจะระแวงเหยื่อนะ กัดปุ๊บกระโดดเลยอ่ะ อ่าจากสังเกต สองตัวที่ผ่านมานะ อืม เอ่อกัดลูกปลาแล้วก็ไม่เอาเหยื่อแล้วก็ เมียขยับแล้วก็หายนะ รู้สึกว่าคลองลอกจะเป็นอย่างนี้แทบทุกคลองนะคลองลอกใหม่นะประมาณนี้ครับผมเนี่ย อ่า ก็โอเคครับผมแต้มแรกมาแล้วนะลุยกันต่อครับผมลุยกันต่อแจ๋วอะ พอเข้ามาข้างในยิ่งเข้ามา หมายยิ่งสวยนะตลิ่งสวยมากเลยอะ เออ แต่รู้สึกว่า เหมือนจะเดินตามตูดแมคโครเนี่ย <laughs> คือแบบ ดินยังใหม่ๆเลยนะดินที่มันตักขึ้นมาเนี่ย โอ้หมายค่อนข้างกว้างนะตี skipping ยากนี่ไง น้ำไหลด้วย เออยัดได้อยู่นะ แต่ไม่กินนะครับผม <laughs> เนี่ยเหลี่ยมอย่างนี้นะถ้า flip จำเป็นมากเลย overhead ไม่ได้ side cast ไม่ได้เนี่ย flip ปุ๊บ อ่าถ้า flip เนี่ย สำคัญมากเลยนะถ้า flip นะ จำเป็นมากเลย งัดขึ้นไปหน่อยนะ เหลี่ยมมันน่าโดน เหลี่ยมมันน่าโดนจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบ็ดเปิดเบ็ดเปิด เหลี่ยมอย่างนี้นะ ฟืบงัดหน่อยนะฟิป งัดนิดนึง ตีได้นะแต่วัดต้องต้องต้องถอยหลังวัดนะอย่างเงี้ย โอ้โหเหลี่ยมสวยสวยสวยไม้นี่ ไม่มีไม่มีตัวได้ไงอ่ะไม่มีแบบบอสนอนเฝ้า ฮะ ฟืบงัดไปหน่อยเฮ้ยสวย อุ้ยมีมีมีขยับนะฟองท่วมเลย มีขยับนะครับฟองท่วมเลยปลานิลหรือเปล่าไม่แน่ใจ งัดไปอีกหนึ่งไม้เนาะ เกี่ยว มังกรไอเกี่ยว เครือแก้วมังกร งัดไปอีก อีกหนึ่งไม้อย่าติดนะขอร้อง ตีลำบากเหมือนกันนะ <laughs> ถึงตีได้แต่ก็ตีลำบาก โอ้โห เอออย่างเงี้ย ปึ๊ก มาย้ายก่อน ย้ายหมายย้ายก็ เข้ามาข้างในแล้วก็ พ้นจากคลองลอกใหม่แล้วก็ ขับมาตามคลองไอ้ขับมาตามทางนะ คลองเส้นนี้ทึบหมดเลยนะฮะ อืมตรงนี้เขาเพิ่งจะสร้างอ่ะกำแพงกั้นดินเสร็จใหม่ๆเนี่ย ทึบหมดเลยแถวนี้ แต่หมายมันน่าโดนมากเลยนะ หมายมันสวยอยู่นะ ข้างหน้าก็เอ้ยข้างหน้าใช้ได้อยู่เนี่ยเหลี่ยมเนี้ย เออ มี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  โอ้ลักษณะหมายเหมือนบ้านแพ้วเลย หาที่จอดก่อนนะฮะ ใต้สะพาน เดี๋ยวลองขับขับดูก่อน หมายมันน่าโดนเนี่ย ใต้กอไผ่ ไม่กล้าจอดแถวเนี้ยรถมันสวนไปมา ลองไหม ขอแบบแนว ข้างทางสตรีทข้างทางนะ ได้มาตัวหนึ่งครับ <laughs> แถวนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่เคยได้ตีเลยครับ
ไม่เคยได้ตีเลย <laughs> ผมขาจรด้วยดิ <laughs> เขาไปเล่นหมายไหนครับเนี่ย
เอา
จะ
บ่ออย่างเดียวเลย
อ๋อเขาบอกอ๋อผมหาหมายสตรีท
แถวนี้ก็ขับตีอยู่ครับ
อืม อุ้ยฝนมานะฝนมา ไม่จอดแล้วมันตีลำบากฮะ แบบมันกลัวรถนะ โล มีตัวนอนไหม ปึ๊ก ปึ๊ก หมายในซอยแถวซอยมังกรหรือเปล่าแถวเนี้ย ซอยเดช เนี่ยซอยเดชมิตร ประมาณนี้ครับผม แถวซอยเดชมิตร โอเค พาทัวร์ ปลาจะไม่ได้นะ เดี๋ยวพาทัวร์ ลักษณะไม้เงี้ยผมคิดว่าช่วงน้ำลง ช่วงน้ำลงยังไงก็มีปลานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ลักษณะนี้ปลามันซุก มันซุกอยู่ลึก น้ำมันเยอะไป ฮะ เงียบกิ๊บ ลมด้วยนะเนี่ย ตียาก น้ำเยอะ ลมด้วย ตียาก มันแนวข้างทางไม่เคยด้วยดิ <laughs> ส่วนใหญ่ยืนแต่ street สะพาน คือไม่เคย street ข้างทางเลย แนว street ข้างทางมันต้อง sight cast อย่างเดียวเลยเนี่ยไม้สวยมากนะในซอยเดชมิตรเนี่ย เจ้าถิ่นเขาบอกกัดดีกัดดี แต่ช่วงนี้น้ำมันขึ้นนะ รอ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 ช่วงน้ำลงนะ เดี๋ยวผมจะมาซ้ำ <laughs> ตอนนี้หาหมายกันต่อครับผม ก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่คลองแพรกษาใหม่แล้วนะครับผม ผมก็จะไม่ตกต่อแล้วนะครับผมก็ อ่า หมดเวลาแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ขับรถไปทั่วเลยนะครับ ตอนนี้ก็ไป ไปทั่วจริงๆ ปลาไม่มีเลยนะครับ ปลาไม่กินเลย ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอ่ะน้ำแดงนะครับผม อ่า พายุกระหน่ำนะครับผม ฝนตกเยอะนะครับผมนะ อ่า ปลาตามคลองตามอะไร ก็จะไม่ค่อยมีตัวนะครับ ถึงมีก็จะไม่ค่อยกินเบ็ดกินเหยื่อนะครับผม ก็ปลามันก็จะขึ้นตามหลอดตามที่สูงนะฮะ ขึ้นไปจับคู่วางไข่กันเป็นสะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม หาตัวลำบากมากเลยครับ ช่วงนี้ <sighs> คือผมแบบ ห้าวันแล้วไม่ได้คลิปเลย เออ ห้าวันแล้วจริงๆนะ ไม่ได้คลิปเนี่ยก็วันนี้ก็เป็นวันที่หกก็วันนี้ก็อาจจะตัดลงนะครับผมนะ เออ ถ้าตัด ถ้าตัดสนุกก็จะลงนะครับ คลิปนี้ก็จะออนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ เออ ทำคลิปลำบากเหมือนกันนะ ช่วงนี้ลำบากมากนะ หาตัวลำบากก็ โอเคครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบในความลำบาก คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับผม See you ครับ บ๊ายบาย